โอเคนะครับสวัสดีเราจะอยู่ผมชื่อ MinerKunG นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น
พี่ชื่อผม
อ๋องั้นเองก็เปิดแล้วอยู่นิ่งแล้ว
เออพี่เปิดเลยพี่เปิดเลยพี่เปิดเลย
ครับผมคุณดูครับผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด
เหนื่อยไหม ผมว่าพี่เลสตายแล้วทุกคนเข้าไปเลยมีเปิด
วันนี้จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกับ MinerKunG กันนะครับผมไอ้พี่กบ
กบเต็มหมดเลยพี่
อ๋อกบน้องน้องกบกบกบ
ไหนกบจับกบต้มกัน
bro
พี่อยู่ไหนอะ
in the บ้านโม in the house กูอยู่ในบ้านมึงอยู่ไหน
เอออัมอยู่นอกบ้าน
เอาไว้ในบ้านน้องกบ
เออ กบแห้งเออ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยมีขากบด้วย
โอ้
เฮ้ยกบไม่ชอบกบไปไกลตีน
พี่ กบเต็มหมดเลยพี่
เฮ้ยมีไข่กบ ไม่เอากบ
ไม่เอาพี่ผมกลัวกบ
ไม่เอาไม่เอา ทุกคนครับเราจะการออกจากบ้านนะครับผมไปนะครับวิ่งนะครับ
ไปแล้วผมไม่รู้ผมอยู่แล้วผมอยู่แล้ว
เริ่มแรกของการเอาชีวิตรอดเนี่ยพฤติเบฐานนะครับผมก็คือการตัดไม้นะครับอ๋อก็คือการโอ้เอาฝนตกนะครับผมถ้าตามหลักวัฒนธรรมแบบชีวิตจริงคือฝนตกหาที่ร่มนะครับผมแต่ไม่หาเพื่อตัดไม้ไป
พื้นฐานเบสิก โอ้ฝนตก
ต้นกูนะ
ต้นผม
เอาเลย
แล้วพี่ก็แย่งไม้ผมไปบล็อกนึง
แหล่งทำ
แล้วผมจะทำยังไงกับขากบนี่ดิเอาไปทอดไหม
เอากินไงอูมามิอูมามิ
เออทอดกบ อูมามิ
อูชิโรยโอโตโกยโอโนยโมยโมย
อะไรของพี่เนี่ย
จังหวะนี้นะครับผมเราก็ตัดหมูตัดไม้ไปนะครับผมก็ตัดไม้ไปนะครับตัดไปหมดทางต้นเอาไม่ดีดนะครับไม่ดีด
พี่ดีดเหรอ พี่ดีดเหรอ ผมว่าดีดอะ
นี่คือปกตินี่คือปกติที่สุดแล้ว
พี่ผมครับตัวครับมาแล้ว
อาชีพตัดไม้เสร็จแล้วหนึ่งต้นครับผมเฮ้ยเมียวเมียว
อะอะไรเฮ้ยแมว
เมียว
แมวเอาแล้วพี่ไปตีมันทำไมอะเอามากัดพี่นะพี่นี่
เมียว โอ้ย ปวดเอาเมียว ไอ
กินขากบไปกินขากบกินขากบ
อาริกาโตแมวใช่กินขากบปะมันคือแมว
ผมว่ามันกินไปแล้วอะ
แมวหรือเสือวะเหมือนเสือเลย
มันเสือเลยอะ <laughs> เฮ้ยมันให้
ใช่ไหม อู้ จ่าเซ็งเซ็งเซ็ง
มันคือยาหิว
ยาอะไรเซ็งเลย
ยาหิว
อ๋อนี่เหรอ
อ่ะพี่เอาไปขยะอ่ะแมวกินสลามบอลไป
วัดมันอ้วก แบบอ้วกมีเสียงอ้วกมันโดดทำไมวะมึงโดดทำไมเพื่อนโดดทำไมมีอะไรว่าไง
ไหน โอ้ย
ไม่กูเราทักทายเฉยๆไง
เราทักทาย
อะไร
อะไรเอ้า
โชยุเฮ้ยชื่อเหมือนแมวกูเลย
โชยุ จริงเหรออุ้มมันได้ไหมไปพี่สร้างบ้านให้มันกันเถอะ
เฮ้ย อะไรวะ สร้างมาให้มันสร้างมาให้ตัวเองเลยสร้างมาให้มันทำไมวะ
นะพี่ให้มันไปอยู่กับผมไหม
ที่อยู่ตัวเองยังไม่มีเลยก็อยู่ด้วยกันไปเข้าบ้านเดิมไปนะสร้างหลังเข้าบ้านเดิมไป
ไป ตามมาโชยุ
อยู่ กบอยู่กบ โชยุมากินกบเดี๋ยวมากินกบหิว
หิวเอ้ยมาเลยที่นี่มีบุฟเฟ่
กินมาเลยมาเลยบุฟเฟ่กบ โชยุกินเลยลูกเร็วกินให้หมดเลยบุฟเฟ่กบน่ะ
หิวแต่ไม่ใช่ข้าวแสดงว่าหิวกบ
หิวอะไรหิวกบไปเลย
นี่เข้ามาเลย
ไปกินกบ
หิวตีนอ้าว
อยู่ตีนมา
เล่นงี้เหรอแมวนี่โอ้ย
ตีมันลูกตีมันน้องตีมัน กระทืบมันกระทืบแมว
ไปออกไปชิวๆชิวๆออกไป
พรบคุ้มครองสัตว์
ไปพี่
ไอโชว์ไปน้องกลับ
<laughs> เราโดนจับแน่พี่
ฆ่าสัตว์กระทืบคนแก่
ฮะ
ตีเด็กกูเองแหละ
แล้วจะทำไงกับกบในบ้านเราดีพี่
เฮ้ย creeper ไม้
คลิปอ๋อ
creeper เห็นไม้อะนี่ไอโชว์ฝากไม้แล้วเดี๋ยวกูโชว์ไอ้เท่
เอ้ ย creeper ย่า
มาได้ creeper
พี่ creeper ได้โอ้ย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 
ตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกเฮ้ยไม่ creeper เต็มเชี่ยแม่งถึงมาดิ เฮ้ยโชว์เชี่ยไอโชว์
อุ้ยแปลงร่าง
ไอโชว์
อะไรซอมบี้ถือปืนเราเอาปืนจากมันก่อน
ตัวอะไรอะ ไม่นู่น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 อีอะปืนไหม
ตัวอะไรอะ
ปืน
พี่ตัวอะไรอะพี่
ช่วยกูช่วยกูช่วยไม่มีกระสุนไอ้โชว์ไม่มีกระสุน ไปไม่เอาละ
เออ เอามัน พี่เราทำไงดี อะไรเนี่ยใครทายพันแมวเราถูกเอาไปเลย10 บาท
ไม่รู้คอกี้
แบบ <laughs> แมวพันคอกี้
เอาไล่ตัวเมื่อกี้หายไปไหนแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ skeleton ยิงผม
ไอโชว์ตัวอะไรอะอยากรู้อะอยากรู้อยากเห็น
แมวช่วยเราหน่อยแมว
โชว์ แมว แมว
เอ้ยอ๋อ
แมวบินได้
อะไม่พี่ skeleton บินได้พี่ไม่ใช่แมว
ทำได้ไงวะ ใครได้มันแมวถูกไอซิบัต
อ่า
ส กอตติส
บาบิยองกุ๊กกุ๊ก
เออใช่
ฮะพัน เราผมสั้นพระแน่เลยผมสั้น
ทางแล้วอะ เอ้ยไอ้มันตัวอะไรกูอยากรู้อะบราซิลใช่ไหมเอ้า
พอแล้วพี่ บราซิล
บราซิลใช่ไหม
<laughs> มันคือตัวอะไรพี่
ไม่รู้อะมันดูอยากแย่งดีกูชอบอยากดูคนตบตบอันนี้เล่นแม่งเลยเชี่ย
โอ้ยพี่นอนเหรอ
ก็คือตัวอะไรอะ
พี่นอนเหรอทำไมอยู่ดีๆมันเช้า
ฮะ นอนอะไรต้องนอนด้วยกันต้องนอนพร้อมกันถ้าไม่เช้าแล้วไงวะ
นั่นดิ มี
พิศวงเนาะ
พี่มีมันมีไข่ตัวอะไรไม่รู้ด้วย
วางเดี๋ยววางเดี๋ยววางวางวาง
พี่เอสไปดูด้านหลังพี่ดิ
เปลือกไข่
เฮ้ยแมวมันสร้างเหรอ
โอ้ยแต่กูใส่ชุดเอี่ยมแล้ว
ไปพี่เราไปเป็นจอนชาวไร่เกมมิ่งกันดีกว่า
กูใส่ชุดเอี่ยม เอี่ยมเลยเอี่ยมด้วยวะ Let's go
Let's go
มันมาจากไหนอะมันพูดมาจากไหนวะ
ไม่รู้ตอนนี้ผม
แมวเราอยากเจอสัตว์ประหลาด
พาเราไปหาปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจหน่อย
เอออยากเจอสัตว์ประหลาดแปลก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 
มันให้อะไรเราเนี่ย พี่เลสอันนี้คืออะไรอะพิกเซลเพชรทำอะไรได้อะ
อะไรอะ
double XP
มันคือ Resistance Meaning of Life เป็นอมตะตลอดชีวิต Call of Life
อันนี้ไม่เห็นจะทำอะไรได้เลยอ่ะพี่แลกกัน
สรุปว่านี่มันคืออะไรวะโชว์ที่พี่เออันนี้ไง Double XP มันคือ Double XP ไว้เองนะกด
อ๋อ
นี่ถือไว้เอาไป
เออ
เอ้ย อะไรอะแมว
โชยุ
แมวเราอยากได้เพชรแต่ขอเพชรได้ดิเบื่อขี้หน้าไอ้ตาแดง
เบื่อขี้หน้า ฮะ
เอ้าเอาเราเบื่อขี้หน้ากันทำไมล่ะก็
เอ้ย แป๊บนึงนะ พี่ตาแดงใช่ไหม
เอ้ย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 เออเออมึงเสื้อแดงกูตาแดง
ไม่พี่ผมตาผมก็แดงเหมือนกันเนี่ยพี่ดูดิเอา
เอออะไรวะ
ไม่แมวฆ่าพี่เลสทำไม
เอ้ยโชยุทำไรอ่ะ
พี่ฆ่าพี่เลสทำไม
นิสัยไม่ดีเลย
ไม่ใช่สิโชยุฆ่าพี่เลสทำไมเรียกแมวเป็นพี่เฉยเลยเมื่อกี้ไอ้ฆ่าพี่เลสทำไมไม่ชอบอ่ะ
ไม่ชอบไม่ชอบแมวชอบคนรักแมวแล้วไอ้ชูมันรักแมวเหรอเราก็รักแมวนะ
ชอบคนรักแมว
รักมากด้วย จุ๊บ
จุ๊บอะไรวะ
จุ๊บอะไรวะ เฮ้ยบูลลี่กูอะ
จุ๊บเม่งเหรอจุ๊บเม่งมีอะไร
จุ๊บเม่งเหรอ จุ๊บเม่งมีอะไร
จุ๊บเม่งมีอะไรโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจุ๊บเม่งมีอะไร
อย่าทำพี่เลสอย่าทำพี่เลสโอ้ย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 
โอ้ยพอแล้วน้องโอ้ยกูตาย
ของฟรี
จุ๊บเม่งมีอะไรจุ๊บเม่งมีอะไรจุ๊บเม่งมีอะไร
ชื่อเหม่งมีอะไร
จุ๊บเม่งมีอะไร
เลี้ยงเราเปล่าเลี้ยงได้เหรอ
แต่ซนหน่อยนะไม่หน่อยกูว่าไม่หน่อยนะดูสภาพอะเออ
ผมว่าก็ไม่หน่อยเหมือนกัน
ตามมาแมวไปจนภัยกันดีกว่า
ใช่เดี๋ยวเราต้องไปหาคฤหาสน์เว้ยเอ้ยเอ้ยพี่ผมบักเอ้ยเอ้าผมรอด
แกบอกว่าเขาจะ อะไรอะอะไรวะไปครับตามมาครับแมว
เฮ้ย พี่
เอ้ามาได้เร็ว จุ๊บเม่งมานี่
ผมรอด ด้วยพี่เมื่อกี้
เออเดินมานี่น้อง
อยู่ดีผมก็เด้งขึ้นฟ้าแล้วผมก็ปีนเถาวัลย์ได้
โอ้ยจุ๊บเหม่งมีอะไรโอ้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยพี่ตัวอะไรพี่
โอ้ยเหี้ยนะ
พี่ด้านหน้ามีจระเข้
แมวเข้าแมวมากัดแมวแมว
นี่ปรสิตเจอจระเข้พี่
แมวแมวกัดมันดิมึงกัดมันดิ
ไปแล้วพี่
โอ้ยมันคือตัวอะไรอะไอ้เหี้ยบินได้
นี่ ปรสิตเจอจระเข้
เฮ้ยมันบินได้บินได้ไอ้เหี้ยมัน
มันขับ
อ้าว เฮ้ยมีอาหารให้เราไหมโชยุเอ้ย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 
เอ้ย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 จระเข้
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ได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 ้มากินกูไม่ใช่กูกินมัน
ไม่ได้ไม่ได้มันกินไม่ได้มันกินต้องทำให้มันสุกก่อน ยิงมันไหมพี่
ขออาหารหน่อยดิโชยุ
ใช่โชยุไม่เอาโชยุไม่
ไม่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  อ๋อเออไม่ใช่อันนี้อาหาร
พี่มันคาบได้ด้วยเหรอมัน
ฆ่ามาดิฆ่าบ้าเอาฆ่าดิฆ่าอะไรเหี้ยแล้ว
คาบมัน มา เอ้ยอ่ะ
อ้าวอ้าวไอ้เนี่ย
ผมกำลังไปเอ้ยพี่เดี๋ยวผมเก็บแครอทไปฝาก
โอ้ เดี๋ยวน้อง
อ้าวดีๆผมก็วางมานี่โอ้ย
เอากูโดนลูกซอง headshot เอ้ากูโดนซอง headshot
เอ้าพี่ผม ได้ปืนเลเซอร์มาจากไหนไม่รู้ด้วย
เอายิงไม่รู้แต่กูโดนลูกซอง headshot โอ้ shit เอ้ย warp ได้
พี่เซพี่ดูดิผมได้ปืนเลเซอร์มาจากไหนไม่ด้วยเอ้ยแมงมุม ยิงมาดิพี่
กูจัดการให้จัดการให้นี่กูแม่น
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมากิ
aim ระดับ rank
นอะไรอ่ะ
immortal
โชยุนาย จะให้เรากินอะไรเนื้อจระเข้พี่เลสปรสิตมาอีกแล้ว
immortal aim ไหนน้องไหนไหนเอ้ย aim ระดับ immortal immortal ยิงทำไมโชยุเอายิงกูทำไมล่ะ
เออ ผมว่าโชยุไม่ชอบขี้หน้าพี่
คือการเดินทาง
ผมอยากเจอคฤหาสน์หลังยักษ์ยักษ์เหรอพี่
เรียนรู้โลก เด็กเด็กเด็ก
เออเอ้าเอ้ยพี่เฮ้ย
อะไร เฮ้ยชีวิตคือการเดินทาง
ประตูไป พี่เราไปเดินทางในสวรรค์กัน
โอ้ Twilight Forest โอ้ I come from Twilight Forest นะ
เอ้ย โอ้ยสวยจังวะพี่
โอ้ ว้าว
มีหิ่งห้อย
เฮ้ยเป้าหมายเราคือต้นไม้ในนี่เข้าไปน้อง
ผมโอเคเดี๋ยวผมกินแครอทแป๊บ
อ้าว เอาไป โอ้โหไปบิน อายุขึ้นมา
นึงพี่เน็ตผมกาก
เป้าหมายเราคือไปตีไอ้ skeleton นี่มันมีเกาะเว้ยจำได้ไหมนั่นแหละตัวนั้นแหละ
โอเคโอเคแต่ตอนนี้คือเน็ตผมกากมากเลยพี่
ไปไหนเราขึ้นมา ไหวชิวเว้ยเราจะไม่เอาเอ้าโอเคเราเปลี่ยนเป้าหมายเจอนากาแทนแล้วไป
โอ๊ย เฮ้ยพี่
ทำไมกูว้าวะเฮ้ยกองทัพซอมบี้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไหนโอ้ โห
เหี้ยช่วยกูด้วย
โอ้ พี่เลส
กองทัพซอมบี้
พี่เลสผมไปสู้กับนากาก่อนแล้วพี่ผมไม่สู้กับพวกซอมบี้กันหรอก
โอ้ โอ้โอ้กองทัพซอมบี้กองทัพซอมบี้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 ช่วยกูด้วย
เฮ้ยพี่นากาตัวใหญ่มาก
น้องน้องซอมบี้น้องน้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไป
เอากูว้ากูว้า
โชยุเราจะตายแล้วโชยุ
อะไรเกมทำไมกูว้าวะ เฮ้ยขอของหน่อยขอของหน่อยของ
แอะ
เฮ้ยอะไรโอ้ยโอ้ยจิ้งจอกอยู่ขอของหน่อยเร็ว
โอ้ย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 
โยโย่ โยโย่ยิงมันยิงมันสิ ยิงหัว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 
ยิงมันยิงมันนี่แน่นี่แน่เอ
เออยิงมันไม่ได้ยิงกูยิงมัน
ยิงแล้ว
เก็บหัวเก็บหัวมัน ไหนวะนี่ได้ที่ทำเกาะแล้วก็ทำนี่นากะดูหัวกูดิ
ทำไมหน้าพี่ดูโง่จัง
นะ
หน้าโง่เลย
หมายถึงไอโชว์หน้าโง่
ผมว่าพี่มากกว่าพี่ใส่หน้ากากแล้วหน้ามันเลยหน้าโง่เอ้ามารู้ชื่อพี่ได้ไง
อุ้ย อ๋อเออว่ะไอ้เหี้ยไอ้คิดไอ้ไม่มีแล้วเอาวับวับ
เออ
ไอโชว์เก็บนากายังไง
ยังเลยอ่ะ
ถ้าวิ่งไวเรียกว่าอะไร ถ้าวิ่งไวเรียกว่าถ้าโชว์วิ่งไว
โชว์ ไอโชว์สปีด
โอ้โหเล่นมุกกับมันนะ ไม่ได้ข่าวของกูหรอ ไปไปไปเขาคุณเว้ย let's go man
ไปไปไป
มานี่มานี่
เขาวงกต
เขาบงกด
ไปหาเราเจอ
เอางี้ใครออกก่อนปิดคลิปเคไป
ไปเฮ้ยได้รางวัลด้วยพี่
เอาออกก่อนปิดคลิปกูว่านี่ไม่ปกติไม่ปกติไม่ปกติ
ผมไม่รู้ว่าผมเดินแล้ว
ไม่ปกติปกติไม่ปกติ
โอ้
กูเจอชะกูเจอ
โอ้ยผมอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยพี่ช่วยผมด้วย
ตายแล้วมึงอ่ะโดนกูกิน
โอ้ยวันนี้โชยุ โชยุให้อะไรเนี่ย มูนวอร์มอีทำไมมันน่าเกลียดยังโชยุให้อะไรมาเนี่ยทำไมมันน่าเกลียดพี่เบสผมเจอทางออกแล้ว
อ๋อ อะไรวะอะไรวะ
เจอทางออกแล้วพี่
มาอยู่ให้อะไรอ่ะรังเกียจว่ะ
มันคือตัวอะไรอ่ะ
เอาออกแล้วเอาลูกค้าผมจะตาย
พี่เลสดูสินี่คือหิ่งห้อย ไปพี่เราไปโดนภัยไหนต่อไหม เดี๋ยว
ไปน้องไป
นะพี่ มีช้างอยู่ในนี้ได้ไง
ฮะ อาจจะเป็นปกติ ไปน้องตามมาตามพี่มา
กำลังไปกำลังไปเอ้ยประตู
เป้าหมายเราคืออะไรวะเอ้ยนี่คืออะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเลยโชว์บ้านโลกนี้ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ
โอ้ ใช่
แล้วไอ้ปราสาท skeleton มันอยู่ไหนวะ เอ้ยโชว์หมา
ผมว่าเราไม่พูดกันดีกว่านะพี่เดี๋ยวมันจะฆ่า
เฮ้ยช้างตีกับซอมบี้ไปเถอะโชว์ไปต่อ
ไปพี่
เดินต่อชิวๆน้องเดินชิวๆแต่วิวได้ไง
นั่นสิ
นี่ อ่า
เอ้ยเจอนากาพี่เดี๋ยวผมตีพี่ไปแอะ
เอา แม่งเอาตัวเองไว้เดินมาจีเอา
อ่ะโชยุครับผม
เอา เอาเฮ้ยแมวผีหนีดีกว่าโชว์ปิดคลิป
ไปพี่ปิดคลิปเลยโอเคนะผม
โอเคนะครับผมคนดูครับผมเดี๋ยวให้โชว์ปิดคลิปกันเลยไปเลยโก
โอเคนะผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าอยากให้คนแชร์ก็กดใจก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายไอโชยุหน้าตูด
โอ้ย